อันนี้กำลังจะซื้อของส่งไปให้แม่ ซื้อขนมค่ะ ถามแม่เมื่อคืนแม่ถามแม่ว่าแม่มีขนมอะไรกินไหม แม่บอกว่าไม่มี ก็จะซื้อส่งไปให้แม่ ให้แม่ได้กินหลากหลายเนาะ แกชอบขนมโบราณ แต่อันนี้ก็อยากให้แกลองกินดู เผื่อแกชอบ ไหนป๊า อันนี้คุณสามีสนับสนุนนะ ซื้อส่งให้แม่เหอะ แกบอก เอาป๊าหยิบป๊าจะไหนป๊าชี้อะไรเมื่อกี้ ป๊าเอาที่แม่เขากินได้ นั่นน่ะที่เป็นไส้แกชอบกินอย่างเงี้ยกับกาแฟ ใช่ พอแล้ว พอก่อนเลยเอาสองแบบเลยอ่ะ เหมือนกัน เนี่ยแกชอบขนมปิ๊บแบบเนี้ย <laughs> เนี่ยแกชอบขนมปิ๊บ ขนมปิ๊บเนี่ยแบบข้างล่าง เนี่ยขนมปิ๊บ แต่แกไม่ชอบแบบนี้นะ เนี่ยแบบนี้แกไม่ชอบ แต่แกชอบแบบนี้ แบบโบราณคนแก่ มีไม้แขวนผ้า มีราวตากผ้า มีทุกอย่าง ซื้อข้าวกล่องมา โอ้ย เดี๋ยวนะ ข้าวไข่เจียว อร่อย มาก ส้มตำค่ะทุกคน ก็หมูยอ น้ำส้มตำนะจะบอกว่าแซ่บมาก ทุกคนอร่อยมากเลย กินไปแล้วถึงบอกได้ อืม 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 ถิ่นแบบง่ายหนึ่ง อืม ทำไมกินส้มตำใช้ช้อน ใช้ ช้อน <coughs> แสบมือ อืม อืม คุณเจ้าขา เบิ่งค่ะ จ้า อืม อืม ติดใจส้มตำ อืม มา อืม แซ่บ แซ่บ ตำบักหุ่งแบบลาวๆบอกเขา แซ่บเด้อพี่น้อง กินกับข้าว ข้าวไข่เจียวร้อนๆ น้ำ แซ่บ แซ่บไหม มะนาวที่ว่าเขาหั่นใส่ เขาไม่ได้บีบเอ้ย อร่อย พี่น้อง เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว กินบักนาวเบิ่งบัดนี้เบิ่ง เขาบ่ได้บีบแล้วค่ะ เขาหั่นลง บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ เอาทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวมะนาว <laughs> มันสุดจริงๆ ป้าจุ๋มจะปล่อยให้ผมยาวผมบ๊อบละ หรือจะเอารูปตอนผมยาวสีนี้ มันงอกมานานแล้วค่ะ แต่เราก็ย้อมแบบให้เป็นสีดำสีน้ำตาลสีอะไรไปอย่างเงี้ย แต่ทีนี้พอมาสักวันหนึ่งที่เราอายุเยอะ เวลาเหงื่อไหลเหงื่อออกน่ะมันจะคัน ก็เลยไม่ย้อมแล้วค่ะ ก็จะปรับเนี่ยปลายให้มันเท่าตรงนี้ แต่ว่าปลายมันเป็นสีดำยังไงมันก็ไม่เท่านะคะทุกคน เราก็เลยจะปล่อยมันไป ขี้เหร่ก็ขี้เหร่ อายุเยอะแล้ว ก็พยายามจะสวย ก็ได้แต่พยายาม ก็เลยไม่เป็นไร เรามีแอปในโทรศัพท์ เราต้องใช้ อันนี้ย้ายมาอยู่ห้องใหม่ทุกคนคะ ดูดิ ตอนที่เข้ามาอยู่น่ะ เขาไม่ได้ทำความสะอาดไอ้พัดลมให้เรา แต่เราไม่ได้ใช้ เราใช้พัดลมตั้งโต๊ะ เดี๋ยวขอโทษค่ะ เราจัดอะไรยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ แต่ไม่รู้จะบอกทำไมนะ คือเล่าให้ฟังว่าทำไมไม่ชอบถ่ายคลิปในห้อง คลิปกินคลิปอะไร เพราะบางทีอะเราอยู่ห้องเราไม่ค่อยได้กินอะไร ออกไปข้างนอกบางทีเช้าเย็นอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ค่อยได้กิน เราจะกินมื้อเดียวคือวันที่เห็นเรากิน หมายความว่าออกไปข้างนอกเราจะกินมื้อเดียวแค่นี้ค่ะ ตอนเช้าจะกินกาแฟ ขนม อะไรพวกเนี้ย จบ ตอนเที่ยงมันจะไม่หิวนะคะทุกคน มันไปหิวตอนบ่าย 3บ่าย 4อะไรเงี้ย ก็เลยออกไปกินกว่าจะเข้าบ้านมากว่าจะลงคลิปนะ มันก็เวลายืดยาวไปถึงตัดคลิปเสร็จอะ มันบางทีก็ลง4 ทุ่ม 5 ทุ่ม แล้วใครจะไปดูอะตอนนั้น เราลงไม่ถูกเวลาใช่ไหมคะ อันนี้มันโทษใครไม่ได้หรอก แต่เราเป็นคนที่เข้าไปหาเพื่อนๆ เราจะดูนะ เราจะ ก็บอกไว้ตรงนี้เลยนะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ทำคลิปให้ดูนะ คลิปกิน คลิปเที่ยว คลิปไปไหนทุกอย่างเนี่ย เราจะดูว่า เออ เขาทำคลิปยังไง ทำไมมีคนดูเยอะ เราก็ศึกษาจากเพื่อนๆ ถ้าไม่มีเพื่อนๆ เราก็ไม่มีกำลังใจที่จะทำคลิป ถ้าไม่มีเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ พูดคุยอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้จะทำคลิปให้ใครมาดู ให้ใครมาคุยกับเราใช่ไหมทุกคน แต่เราก็ทำต่อไป เพราะว่ามันใจรักอะค่ะนะ ทุกคนเริ่มจะทำก็ตั้งใจเอานะคะ อันนี้คือใช้แอปนะคะ หน้าจริง จริงๆแล้วถ้าเจอก็จำไม่ได้ ขอให้จำในแค่ YouTube พอค่ะ ออกไปข้างนอกเราจำกันไม่ได้หรอก <laughs> เพราะว่าเราไม่ได้ใช้แอป ชีวิตปกติทุกวันเราไม่ได้ใช้แอปนะคะ ทุกคนเข้าใจไว้ณตรงนี้นะคะ นี่อายุ 50 แล้วก็ไม่ได้ว่าหน้าตาอย่างนี้นะคะ อันนี้คือใช้แอปค่ะ ถ้าไม่ใช้แอปก็ดูไม่ได้ เพื่อนๆก็จะไม่อยากจะดู อันนี้ขนาดใช้แอปแล้วเพื่อนๆก็ยังบอกโอ๊ย ก็ใช้แอปแล้วเหรอเนี่ย มันได้แค่นี้เพื่อนๆ โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดพัดลมตัวนี้ โอเค ขอบคุณ